เมนูสุกี้หม่าล่าเนี่ยตอนนี้ก็กำลังฮิตกินกันทั้งบ้านทั้งเมืองหอมกลิ่นเครื่องเทศนี่ก็ใกล้เคียงหม่าล่าแล้วนะเนี่ยน้ำจิ้มนี่ถอดสูตรจากสุกี้ร้านดังที่เราไปกินกันเนี่ยนะปรุงมาแล้วเนี่ยแซ่บมากค่ะ อืมอืมสวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เป็นช่วงรายการใหม่ของเกษียณสำราญนะคะแม่ติดคุกกิ้ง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 ค่ะ จะมาทำเมนูตอนนี้ก็กำลังฮิตกินกันทั้งบ้านทั้งเมืองก็คือเมนูหม้อต้มหม่าล่าก็จิ๋วชอบกินไงแล้วชอบพาแม่ไปกินด้วยก็เลยอยากจะลองทำกินเองที่บ้านดูเนาะวัตถุดิบก็จะมีขั้นตอนที่เป็นน้ำพริกเนาะน้ำพริกก็จะมีเครื่องแกงเครื่องแกงคือเครื่องที่เราจะต้องมาผัดเขาอ่ะก็จะมีพริกแห้งมีน้ำตาลเกลือซีอิ๊วขาวขิงมีซอสหม่าล่าแล้วก็จะมีเครื่องตังกุยอบเชยโป๊ยกั๊กกระวานเกากี้มีกระเทียมน้ำมันงาตัวน้ำซุปเนี่ยเราก็จะต้มกระดูกหมูก็จะต้มเป็นน้ำซุปไว้ต่างหากก่อนส่วนที่เราจะมาทำกินเนี่ยมันก็จะต้องมีหมูสามชั้นสไลด์สันคอหมูสไลด์แล้วก็มีไข่เส้นมันเทศฟองเต้าหู้พวกแผ่นปลาลูกชิ้นเต้าหู้ชีสผักต่างๆที่เราชอบแล้วก็มีสาหร่ายที่จริงที่เราจะมาทำเนี่ยนะเราต้องการทานอะไรอ่ะเราก็สามารถที่เอามาใส่ได้ไงไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นไก่แต่วันนี้ไม่มีเนื้อไก่เนาะเออมีแต่พวกที่ชอบกินอ่ะ
เราก็ต้องเอาตามความชอบเราอะเนาะ
ใช่เอาตามความชอบแล้วส่วนที่มาทำน้ำจิ้มนี่เราจะมีซอสงามีน้ำพริกเผามีพริกสำหรับคนที่กินจัดจ้านนะน้ำมะนาวสำหรับคนที่ชอบให้มันเข้มข้นน้ำจิ้มสุกี้มีน้ำมันหอยมีพริกหม่าล่ามีงาขาวแล้วก็มีต้นหอมค่ะคือวัตถุดิบมันจะมีประมาณนี้อาจจะมากกว่านี้ก็ได้ของสดนี่จะมากกว่านี้ก็ได้แล้วแต่เราชอบทานขั้นตอนแรกนะคะจะมาผัดเครื่องเทศก่อนนะคะโดยการใส่น้ำมันงาลงไปนะคะสองช้อนโต๊ะใช่ไหมคะ ใส่น้ำมันงา แล้วก็ ใส่เครื่องเทศลงไปผัดให้มันหอมก่อนเพราะเครื่องเทศพวกนี้เราต้องการผ่านความร้อนโดยน้ำมันเนี่ยมันจะได้ชูกลิ่นหอมของเขาขึ้นมานะคะแล้วเราก็จะใส่ พริกแห้งหนึ่งกำมือนะคะ ใส่ลงไปผัดด้วยกันเลย แต่ต้องคอยระวังไฟด้วย <laughs> เราต้องคอยดูไฟกลัวมันจะไหม้ด้วย เราจะสังเกตจากพริกนี่ ตอนนี้เห็นมีควันขึ้นมาได้ปุ๊บป้าละเราก็จะใส่เครื่องที่มันมีความ เป็นน้ำ ก็มีขิงแล้วก็มี กระเทียมกระเทียมบางส่วน ไฟมันแรงแล้วเราได้กลิ่นของความหอมของเครื่องเทศที่เราผัดขึ้นมาแล้วนะคะเนี่ยขั้นตอนนี้เราจะผัดให้มันหอมก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่น้ำซุปแล้วค่อยมาปรุงน้ำซุปอีกทีหนึ่งก็อันนี้มีข้อควรระวังต้องบอกตัวเก๋ากี้เนี่ยมันเป็นตัวที่เรียกว่ามันมีส่วนผสมของน้ำตาลในตัวมันเนี่ยมันจะมีความหวานเพราะฉะนั้นตอนที่เราจะคั่วเนี่ยเราควรที่จะใส่หลังสุดเพราะฉะนั้นอันนี้เราคั่วไปเนี่ยเราก็ได้กลิ่นหอมของเครื่องเทศขึ้นมาแล้ว แม่คิดว่าใช้ได้แล้วนะ ขั้นตอนนี้ต้องมาใส่หม้อ อันนี้ก็เทเครื่องเทศ ลงในหม้อก่อน หอมกลิ่นเครื่องเทศนี่ก็ใกล้เคียงหม่าล่าแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวแม่จะตักน้ำแกง น้ำแกงนี่ก็คือเกิดจากการที่เราต้มกระดูกหมู แต่แม่ว่าถ้าเผื่อเป็นซุปที่ทำจากสันหลังหมูเนี่ยมันก็จะมีความหวานของเขานะ เราอาจจะไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเติมมาก น้ำซุปประมาณนี้เนาะ ตอนนี้ก็คือ ต้มไป ใส่หม้อแล้วเราก็ต้องมาใส่เครื่องปรุงโดยการใส่น้ำตาล ลงไปสองช้อนโต๊ะ เกลือ ซีอิ๊วขาว น้ำพริกของหม่าล่าอีก ชิมหน่อยเนาะ อืม ตอนนี้มาทำน้ำจิ้ม มันก็จะมีซอสงา เดี๋ยวแม่เริ่มจากถ้วยนี้เลย ซอสงาสามช้อนเนี่ย แล้วก็มีน้ำจิ้มสุกี้ เอาตามชอบก่อน อาจจะมีน้ำมันงาหน่อยนึง เพิ่มความหอม พริกเผาหน่อยนึง พริกป่นของหม่าล่า เผ็ดไหมไม่รู้ แค่นี้ก่อน ถ้าไม่เผ็ดเราเติมได้เนาะ แล้วเราก็จะใส่กระเทียม เยอะหน่อยชอบ ชอบกระเทียมเยอะก็ใส่เยอะ ชอบมะนาวก็บีบความเปรี้ยว ความเปรี้ยวตามนี้ก่อน สีดูไม่เผ็ดนะ จิ้มก่อนดีไหม เปรี้ยวเค็ม ได้แต่ความเผ็ดนี่ยังไม่ได้ <laughs> หม่าล่าค่ะ หม่าล่าต้องเผ็ดค่ะ แต่ถ้าเผื่อยังไม่เผ็ดสะใจนะคะ ต้องใส่พริกสดหน่อยนึง ไม่ต้องเยอะ สรุปแล้วแม่สรุปได้นะ ตามที่ชอบเลย แต่อันนี้สูตรเนี้ยปรุงมาแล้วเนี่ย แซ่บมากค่ะ สุดท้ายใส่ต้นหอมกับงานี่ นี่ ฉะนั้นเปิดเตาเลย เปิดเตาบรรเลงเลย หยิบของที่ตามชอบเลยอยากกินอะไรคะ อันนี้ก็คือเต้าหู้ชีส อย่างละชิ้นก่อน อันนี้ใส่ลงไป แล้วเราก็ใส่ผักตามชอบได้ เพื่อความหอมเราก็ใส่เห็ดหอมใส่สาหร่าย แล้วก็ใส่ผัก แล้วก็หมูนะ อืม ฟองเต้าหู้กรอบ แล้วก็เส้นมัน มันเขาเรียกมันเทศนะ อันนี้ต้องใส่ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เพราะมันจะสุกไวหน่อย อันเนี้ย กินหมูได้ก่อนเนาะ อืม เหมือนเลยค่ะ หมาล่าสุกี้สายพาน เจ้าอร่อยนะคะฟองเต้าหู้นะคะอันเนี้ย อืม อร่อยฟองเต้าหู้ อืม อืม มีแต่คำว่า อือหือ เพราะอะไร ตอนนี้คือทำสุกี้หมาล่าทานกินเองได้แล้ว ไม่ต้องต่อคิวนาน สรุปแล้วที่ทำวันนี้ก็คือสุกี้หมาล่าเนี่ย เราทำเนี่ยวัตถุดิบกับส่วนผสมวิธีการทำเนี่ยเป็นขั้นตอนใช่ไหม แล้วมันก็เลยรู้สึกมันเหมือนไม่ยากไง ขั้นตอนในการทำน้ำซุป ขั้นตอนในการทำน้ำจิ้ม แล้วก็มีเตรียมวัตถุดิบที่จะมาต้มแค่นั้นเอง ส่วนเราก็ดูตามสูตรเอา แรกๆในใจแม่คิดว่าจะทำได้เหรอ จะเหมือนหรือเปล่าเนี่ย เออทำไมดูแล้วมันไม่น่าจะเหมือนเลยนะ ทำออกมานี่เหมือนจังเลยเนี่ย แล้วก็อร่อยด้วย เออ เป็นไปได้นะ แม่คิดว่าถ้าซื้อมาทำกินเองที่บ้านเนี่ย ปริมาณมันที่เราซื้อมาก็อาจจะไม่ได้แพงเท่าไปกินที่โน่น ปริมาณซื้อมาสมมุติประมาณเท่านี้ เรากินได้ตั้งสี่ห้าหกเจ็ดคนอะไรอย่างนี้เลย แล้วแต่เราอยากจะกินอะไรแล้วก็เติมเข้าไปอย่างเงี้ย มันไม่แพง ไม่แพงเกินไป เหมือนกับว่าเราก็ไม่ต้องไปนั่งรอเขาเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ย ทำกินเองในครอบครัวหรือไม่ก็ชวนเพื่อนๆมาสังสรรค์อะไรอย่างนี้นะ เออแม่ว่าดีกว่านะ ทุกท่านที่ดูอยู่เนี่ย ดูในรายการของแม่เนี่ย ก็สามารถไปทำตามได้กันนะคะเนี่ย อร่อยด้วย ไม่น่าเชื่อ ชอบไหมคะ ช่วงเนี้ย ช่วงแม่ติดคุก กิ้งกิ้งกิ้งเนี่ย ถ้าเผื่อชอบนะคะ ก็ช่วยติดตามแม่ต่อไปนะคะ ขอให้ติดตามเกษียณสำราญของเราเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ